คราวนี้ถามฝั่งทองสุขก่อนว่าจะเล่นไหม
เล่นครับ
ฝั่งทองสุขเล่นฝั่ง KS
ผมได้แค่20ครับ
อ่ะ25อ่ะลดให้เต็มที่ ใจหน่อย
25ได้ไหมสิงโตเพิ่มมาอีก5
มันไม่ถึง25หรอกพี่โต พี่ก็จบแล้วเชื่อผมดิ
เราไม่คิดว่าฝั่งผมจะได้บ้างเหรอครับ
ก็ลองดูนี่ไง อ่ะพี่กลัวอะไร
ได้ครับ 25
เออมันต้องอย่างนั้นสิ
โอเค25กี่ไฟท์55โอเคไหมคะ
50ก็พอครับ
50นี่
นี่คุณเคืองฉันหรือเปล่าที่ฉันพาคุณไปบึ้มอ่ะ
ไม่
ไม่ใช่ไหม
ว่าไงครับ
มาจ้ามาจ้า
ได้เรายังไม่ได้เข้าหรอ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยยาคูเข้าไปเลย
เข้าได้เลยครับเข้าได้เลย
เข้าเลยเข้าเลยไปเลยไป
ฮัลโหลครับว่าไงครับ อยู่สภาเธอ
กันเลยค่ะ
ครับ
อะไรนะ เออมาสภาเธอ
ฟาร์มไงเราฟาร์มตังไงเราแบ่งเราเปลี่ยนเราแบ่งเราเปลี่ยนเป็นฟาร์มตังจะรถประมูลไงที่เราเปลี่ยนไปเพราะเราจะรถประมูล ไม่รู้อะ
สิงโตอีกนานไหมเอ่ยน้องๆจะมา
อ๋อคุยได้เลยครับคุยได้เลยครับคุยได้เลยครับ
ได้ฝั่ง KS โดนเปิดเนาะเมื่อกี้คุยกับทองสุขเรียบร้อยละ
ครับ
เคียวสวยรู้ตัวไหมว่าโดนเพราะว่าอะไร
น่าจะเป็นเรื่องที่.5ครับ
โอเคแสดงว่าก็รับรู้อยู่เนาะ
ครับผม
โอเคก็ <coughs> ฝั่ง ทองสุขเป็นคนเปิดฝั่ง KS เล่นไหม
เล่นครับ
เล่นนะโอเคอ่ะ
ครับ
ถ้าเล่นก็ตกลงกันในเรื่องของ เงินเดิมพัน แล้วก็วันเวลาที่จะเล่นเนาะแล้วก็เงื่อนไขในการวิน
ครับ
เขาพูดอยู่นะ
ทำไมคุณมันไม่ได้ยินวะ
อ่ะ ทองสุข เช้าแล้วเช้าแล้ว
อ่ะผมต้องพูดอะไรก่อนฮะเงื่อนไขหรือว่าเงินเดิมพันก่อน
เอาเงินเดิมพันก่อนเลย
20 ล้านอ่ะ
20 ล้าน เงินสด20 ล้าน
ใช่ครับ
KS ว่าไง
ผมมีไม่ถึงครับผมมีแค่5 ล้านครับ
เจสมีแค่5 ล้านใช่ไหม
มีไม่ถึงใจไม่ถึง
ใจถึงครับผมเล่นนี่ไงแต่ผมเงินสดผมมีไม่ถึงครับ
ทำไมคุณไม่ได้ยิน
เอาของพี่เอาของแทนได้ปะ
เรากินด้วยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ว่าไงคะทองสุข
ก็เอาเงินสด5 ล้านนะครับแล้วก็ของมูลค่าอีก15 ล้าน เอางี้ดีกว่า เงินสด5 ล้านครับแล้วก็ GTB แต่งเต็ม2 คัน
ในแก๊งผม GTB ยังแต่งไม่เต็มกันเลยฮะ
ก็เอารวมมูลค่ามาให้ได้15 ล้านก็ได้ครับ
ผมได้แค่5 ล้านครับ20
ทองสุขว่าไงคะ
ของคุณมาไม่ได้ยินเสียงปู่อ่ะ
คุณมาตมเข้าใหม่เลย
ตมใช่ไหมโอเค
อ๋ออย่างนี้ปกติมันจะคนละครึ่งทางใช่ไหมครับ
นะ
เอา10 ล้านครับ
10 ล้าน10 ล้านนี่คือ รวมมูลค่าหรือว่าเงินสดอย่างเดียวคะพี่อ้วน
ก็เงินสด5 ล้านแล้วก็มูลค่าอีก5 ล้านก็ได้ครับเพราะเขามีไม่ถึง แล้วก็70ไฟท์40 2 อาทิตย์ครับ
ทองสุขเสนอ70ไฟท์ กี่นะ
40ครับ
40 70ไฟท์40
ถ้าสมมุติว่ารวมมูลค่าให้ถึง10 ล้านนะครับ
ค่ะ
ผมดูในแก๊งตอนเนี้ยมีไม่ถึงอะผมได้5 ล้าน20ครับอันนี้คือเต็มที่แล้ว
อะไรครับระหว่างกลางเลยครับ จะเห็นแก่ตัวดิ
ผมไม่ได้เห็นแก่ตัวนะฮะ
รถก็มีนี่รถก็มีมูลค่าได้นี่ ใจไม่ใช่เหรอ
ได้ครับมาดิ
โอเค
คือเขิมดิ
รวมมูลค่างั้นตีเป็นรวมมูลค่า10 ล้านเนาะ
ใช่ครับของมูลค่า10 ล้านได้ครับแต่ผมได้แค่20ครับเล่นอาทิตย์เดียวครับ
ทองสุขโอเคไหมคะลดลงมาครึ่งหนึ่งเหลือ201 อาทิตย์
ไม่โอเคครับมีระหว่างกลางให้ผมไหมครับ
ฝั่งทองสุขโอเคที่เท่าไหร่คะ กติกา
ตอนผมเสนอไป40ครับ
40กี่ไฟท์70ไฟท์
มันต้อง ขอถามนะครับตอนนี้มันต้อง2 อย่างใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ต้องวางทั้ง2 อย่าง
อะไรถึงก่อนก็เราตรงนั้นตัดสิน
ครับ70ไฟท์40ครับ ที่ผมเสนอตอนแรก
โอเคเหมือนตอนแรกเนาะฝั่งเคียวสวย
ได้แค่20ครับ
20ใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะคะขอดู20กี่ไฟท์
กี่ไฟท์ก็ได้ครับแต่ผมได้แค่20แล้วก็เล่นได้อาทิตย์เดียวนะครับ
โอเคแต่ฝั่งทองสุกยื่น2 อาทิตย์เนาะ
ยืนยันครับเจ๊ตือหากึ่งกลางเลยครับ
ได้ครับสักครู่นะ
ก็ปกติอ่ะเขามีสิทธิ์เรียกเขาก็เรียก
กึ่งกลางก็30
ให้สภาตัดสินใจ
จริง
จะดีดแล้วเนี่ย
เห็นแว่นพี่เหวงเป็นเหมือนหนู
อืม
เห็น
KS เรื่องไฟไม่ติดเลยใช่ไหมครับว่ากี่ไฟ
อืม อืม
คือถ้าสมมุติว่าเขาเอาครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับถ้าเราหาครึ่งหนึ่งอ่ะ ก็คือถ้า40 70ไฟใช่ไหมฮะมันก็คือตกอยู่ประมาณ40ไฟ20ไงครับ อาทิตย์เดียวถูกปะ
อ๋อครึ่งหนึ่งอาจจะครึ่งหนึ่งของฝั่งใดฝั่งหนึ่งสิโตมันจะเป็นครึ่งหนึ่งของระหว่างสองแก๊งเช่น เมื่อกี้ที่เสนอมา20ไฟกับ40ไฟเอ้ย20เอ๋อกับ40เอ๋อสภาจะตัดสินให้ไปที่30เอ๋อ
30มูลค่าของผมมันไม่ถึงครับ ผมต้องพูดอย่างนี้เลยผมพูดตรงๆครับ
ขอด้วยจานหนึ่ง
30เอ๋อมูลค่าของหมายถึงว่ายังไงมูลค่าของที่เราวางไว้ก็คือ
คือตอนนี้คือแค่ตอนนี้ใช่ครับแค่ตอนนี้คือมันก็ปริ่มแล้วครับ
รวมสินทรัพย์10 ล้าน อืม
มันไม่มีแล้วฮะใช่ครับ
อืมฮึ อ๋อหมายถึงว่าสิงโตจะบอกว่าถ้ามันเอ๋อเกิน20เนี่ย เงินตัวที่เดิมพันมันจะลดลงใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ฝั่งทองสุขคิดเห็นยังไงคะ
ไม่ใช่เรื่องของผมครับ
ยังยืนยันที่ตัวเลขเดิมเนาะ
ถูกไหม ยืนยันครับ ยืนยันแล้วก็ไม่ลดด้วยครับเจตือ
โอเค คราวนี้สิงโตมันจะอยู่ที่ ตรงกลางที่สภาตัดสินละ ก็คือเป็น30เอ๋อ
การจัด
หรือ จนกว่าจะยอมแพ้ อืม งงไหมงงไหมตรงนี้งงไหมคือเกณฑ์ตัวเนี้ยเป็นเกณฑ์วินแต่ถ้าเราจะยอมแพ้
อ่าฮะ
มันสามารถยอมแพ้ได้ เพื่อไม่ให้เกิดมูลค่าเสียหายที่มากไปกว่านั้น
ผมไม่ได้อยากยอมแพ้อะครับแต่ผมมีของเล่นเท่านี้ แต่ผมอยากเล่นอ่ะ
ก็ยอมของหายไปสิครับถ้างั้นอะ
เอางี้ถ้างั้นทองสุกจะโอเคไหมถ้าอีกฝั่งสมมุติว่า เกิดการเอ๋อถึง กึ่งกลางก็คือ30เนาะแต่ว่าพอมาคิดมูลค่าจริงๆแล้วของที่มีมันไม่ถึง ฝั่งทองสุกโอเคที่จะให้เป็นการ ผ่อนจ่ายได้ไหม
ผมว่าเขามีมูลค่าของอยู่แล้วครับของมันก็มีอยู่แล้วอะเงินมันก็มีอยู่แล้วอะ
อือฮึ แล้วโอเคไหมถ้ามีการต้องผ่อนจ่ายถ้าเกิดของไม่พอ
จ่ายสดเลยครับผมก็จ่ายสด
ถ้าจ่ายสดมันต้องอีกฝั่งหนึ่งพร้อมด้วยนะ
เขาก็พร้อมเลยครับเงินเขามี5 ล้านรถก็มีจอดกันเต็ม
อ่า โอเค
ถูกไหมครับเจเตอร์ผมพูดถูกไหม
อ่าอ่าอ่า
มันไม่ได้มีของที่แบบ
ฝั่ง
ของที่ไม่มีอยู่แล้วเนี่ย
ฝั่ง KS มี GTB กี่คัน
ผมมีแค่2คันครับแต่งไม่เต็มด้วย
สองคัน 2.5 2.5ประมาณ5 ล้านเกือบเกือบ5 ล้าน กับเงินสด5 ล้านรวมเป็น10 ล้าน
มันจะ2คันมันจะรวมเป็น10 ล้านได้ไงครับ มันก็ต้องเกินดิถูกปะ
สองคัน5 ล้าน ถูกไหม มันจะเกินแต่ว่าฝั่งทองสุกอ่ะยื่นว่าเป็นสินทรัพย์รวมก็เดี๋ยวเอาราคามาตีรวมกันว่าแต่งไปเท่าไหร่แล้วก็ที่เหลือก็อาจจะใช้เงินสดหรือว่าสิ่งของต่างๆอีก
ครับ
จริงเหรอ
เนาะ
ผมเล่นได้เท่านี้ครับแต่ถ้าไม่เล่นก็ไม่เป็นไรครับผมยืนได้เท่านี้ครับ
หมายถึงว่า
เป็นคนหาเรื่องก่อนเองพี่เอา
ก็ผมเล่นได้เท่านี้ครับ
หมายถึงว่าจำนวนใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใจเย็นน้องใจเย็นนะ
ก็ได้20
เพิ่มได้อีกไหมไอสิงโต
เพิ่มไม่ได้ครับ
โอเคซึ่งทองสุกต้องเข้าใจก่อนนะว่าถ้าสภาตัดสินว่าเอาที่30อีกฝั่งมีสิทธิ์ที่จะไม่เล่นเหมือนเดิม แต่ถามว่าค่าตรงกลางมันคือ30ตอนนี้
ถนนมีข้าวปะขอข้าวหน่อย
เรื่องของ
อันนี้หนูพี่นิฟ
ครับถ้าเขาไม่เล่นเรื่องก็คือไม่จบถูกไหมครับ
ถ้าไม่เล่นก็คือตัดจบที่สภา มันจะมีเกณฑ์ขั้นเขาเรียกว่าอะไรนะเกณฑ์แม็กซิมัมของสภาที่ในเรื่องของการ
มาข้าวไม่เข้าลูก
ยอมจบตั้งแต่แรกอยู่
อ๋อเท่าไหร่ครับ ถ้าเขาไม่ยอมเล่นแล้วเขาอยากจะจบก็ได้ครับศักดิ์ศรีเขามีแค่นั้นผมได้หมดอยู่แล้ว
นี่มันไม่ใช่อ่ะ
ผมยืนยันเหมือนเดิมครับเจเตอร์
โอเคนะ งั้น
ถ้าเขาไม่อยากเล่นก็ผมก็
เดี๋ยว
รับฟังเขาครับ
มันไม่เข้า
ชี้แจงกติกาก่อนนะงั้นขอเป็นตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ
ไปค่ะค่ะ
ฝั่ง KS 20 ฝั่งทองสุก 40 เนาะ
เข้าพี่นิฟไปยัง
ตรงกลางมันจะเป็น30นะคะส่วนเรื่องไฟเสนอมา70ฝั่ง เคียวสวยไม่มีกำหนดใช่ไหมเรื่องไฟ
ใช่ครับ
มีตัวเลขไหมมีตัวเลขในใจไหม
40 40 40 40ไฟก็ได้ครับจริงๆอ่ะ
40 ไฟโอเคสักครู่นะ
ใช่40 ไฟ20 เอ๋อเนี่ย ผมยืนยันว่าผมได้เท่านี้ครับ แต่ถ้าไม่เล่นก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้หนีไม่ได้อะไรครับ ถูกปะล่ะ แต่ผมมีเท่านี้ผมเล่นได้เท่านี้
อะไรนะคุณมา
แค่นี้ฮะ
ข้าวมันไม่เข้ามัน ฮะ มันนัวมันไม่เข้ามันไม่
ก็จริงก็มีเท่าเนี้ย
โอเคตรงกลางคือ55ไฟ นะคะ
จะได้รถขับว่ะ
3055ไฟ ระยะเวลา10วัน
ข่าวการเจรจา
เซเตอร์พูดอยู่ป่ะครับ
อ่ะได้ยินไหมเมื่อกี้เอาใหม่นะ
ได้ยินครับได้ยินครับ
30 เอ๋อ55ไฟท์ระยะเวลาทั้งหมด10วัน อันนี้คือกึ่งกลางของทั้งสองฝั่ง คราวนี้ถามฝั่งทองสุกก่อนว่าจะเล่นไหม
เล่นครับ
ฝั่งทองสุกเล่นฝั่ง KS
ผมได้แค่20ครับ
25อ่ะลดให้เต็มที่ ใจใจหน่อย
25ได้ไหมอีกโตเพิ่มมาอีก5
มันไม่ถึง25หรอกพี่โต พี่ก็จบแล้วเชื่อผมดิ
เราไม่คิดว่าฝั่งผมจะได้บ้างเหรอครับ
ก็ลองดูนี่ไง อ่ะพี่ก็กลัวอะไรกันนะ
ได้ครับ 25
เออมันต้องอย่างนั้นสิ
ได้ครับ
โอเค25กี่ไฟท์55โอเคไหมคะ
50ก็พอครับ
50นี่
ได้ครับ50ครับ
50คือชนะ26คือจบหรือว่าชนะที่50คือจบ
เอาเลยครับสิงโตพูดเลยเพราะเดี๋ยวผมพูดอะไรไปก็ไม่ยอมอยู่ดี
ก็ได้นี่ไงครับก็ตามที่สภาเคาะนี่ไงครับ50ไฟ25ไงครับ
ไม่สภาถามว่า เป็นแบบ50วินหรือใครถึง26ก่อนชนะ
ได้หมดครับ
เอาไงอ่ะงั้นฝั่งทองสุขคิดว่าไงคะ ฝั่งเคได้หมด
50วินไหมครับถ้างั้น
50วินเนาะใครถึง 50ก่อนชนะ
ครับผม
นะคะ โอเค ปรับนะ2550วินชนะนะคะระยะเวลา10วัน เนาะ อ่ะ ตามนี้นะคะ
แล้วก็แท็กแก๊งเลยครับติเตอร์
อ๋อโอเค เอาเรื่องแท็กแก๊งด้วยเดี๋ยวเดิมพันเมื่อกี้
มันแม็กเท่าไหร่นะ
มูลค่าทั้งหมด10นะ10ล้าน มูลค่าทั้งหมด10ล้านไม่ว่าจะเป็นของหรือว่าเป็น เงินสดนะคะแท็กแก๊งเอาเป็นเท่าไหร่ดี
มันเต็มได้เท่าไหร่ครับ
แป๊บหนึ่งนะแท็กแก๊งตอนนี้แม็กอยู่ที่ ไม่เกิน10
เอาไงครับสิงโตอยากได้สักเท่าไหร่
10เลยครับ
10เลยโอเคได้ แท็กแก๊ง10เงิน10ล้านนะคะเอ้ย
ครับผม
สินทรัพย์10ล้านนะคะโอเค
ครับ
โอเคครับ
เรื่อง cooldown ว่าไง
ครูดาวก็ ครูดาวก็ครูดาวตำรวจนะครับปกติ
cooldown ปกติเนาะ
ครับ
โอเคเอา cooldown ทั้งหมดนะแล้วก็กดเรื่องการหลบหนีอะไรต่างๆ breaking story อะไรต่างๆตามกฎประเทศเลยนะเนาะมันไม่มีตัวของสภาละ นะคะ โอเคก
เวลา
็
ก็คือครูดาวโรงพยาบาลก็ไม่มีถูกไหมครับ
ใช่ใช่
โอเคครับ
อ่ะฮะ cooldown โรงพยาบาลก็คือมี cooldown เรื่องไอ้นี่ไง เรื่องตัว
ตำรวจ
ไม่ใช่
ไม่
แป๊บนึงเท่ากันกับของตำรวจ
ตำรวจก็ตำรวจนะ โอเคครับ
โอเคคราวนี้ ระยะเวลาเราเอาไง
ผมเล่นได้6 โมงถึงเที่ยงคืนครับ
6 โมงถึงเที่ยงคืนฝั่งทองสุขว่าไง
ครับผม
ก็6 โมงถึงเที่ยงคืนนะครับแต่ถ้าเจอนอกเวลาก็ตีครับ
ได้ครับ
โอเคเจอตัวหลุดตีเหมือนเดิมโอเค6 โมงถึงเที่ยงคืนนะคะ
ใช่ครับ
ฝากย้ำอีกเรื่องหนึ่งเนาะมันจะมีกฎที่มันเพิ่มไว้สักพักแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้ย้ำกันบ่อยเดี๋ยวตรงนี้ขอย้ำก่อนเรื่องแท็กแก๊งต้องพกไว้ตลอดเวลานะฮะเพราะว่า ปกติเราจะเตือนให้ใส่ภายใน24ชั่วโมงแต่ในกรณีที่มีการทะเลาะวิวาทระหว่างแก๊งจะต้องพกแท็กแก๊งไว้ตลอดเวลานะคะถ้ามีการตรวจสอบหรือตำรวจค้นตัวแล้วพบว่า แก๊งใดแก๊งหนึ่งไม่มีแท็กแก๊งเพียงแค่คนเดียว พ้นสภาพทันทีทั้งแก๊งนะคะอย่าลืม เตือนกันด้วยตรงนี้หรือเนี่ยระหว่างจบตรงนี้ไป มีการประกาศ cooldown ให้ก็ไปเตรียมเรื่องแท็กแก๊งเช็คน้องๆให้ดีให้เรียบร้อยนะคะอย่าได้มันจะได้ไม่มีกรณีผิดพลาดขึ้นมาอีกนะคะ โอเค
จำนวนคน
เรื่องของการนับจำนวนคนนับจำนวน ไฟเนี่ยจะเอาคนขั้นต่ำเท่าไหร่
ปกติสภาเอาครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมก็13ก็ได้ครับ ใช่ปะ
13นะโอเคได้
ครับผม
ฝั่งละ 13
13
ฝั่งเขาโอเคได้ป่ะครับ
โอเคครับ
โอเคนะฝั่งละ13ต่ำกว่านั้นไม่นับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นการหลุดที่นอกเหนือสายตาสภาไม่นับนะคะ
ทีนี้ขอย้ำเรื่องการนับคะแนนอีกครั้งนะครับ การนับคะแนนนะครับมี2กรณีหลักๆกรณีแรกก็คือ clean sheet เห็นจะคาตาว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ยืนอยู่อีกฝ่ายหนึ่งล้มหมดอันนี้คือนับให้เลยนะครับ กับอีกฝ่ายหนึ่ง กับอีกกรณีหนึ่งคือ ไฟยังไม่เห็นผลชัดเจนมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาสกัดกั้นนะครับเข้ามาทำคดีความตรงนี้ก็ จะไปวัดกันที่ว่าใครที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมไปมากกว่ากันนะครับถูกดำเนินคดีมากกว่ากันตรงนั้นนะ อันนี้แจ้งเพื่อทราบนะครับทั้งสองฝั่งเนาะ
ครับผม
โอเคครับ
ได้ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยว ประกาศคูลดาวน์ให้5นาทีนะคะแล้วก็
นิดนึงเสริมนิดนึงนะครับ สำหรับ การนับคะแนนนับไฟนะครับถ้า เห็นว่าอยู่ในช่วงเวลาแล้วก็เห็นว่าจำนวนคนครบถึง แต่ สภาไม่ได้อยู่ในบริเวณนั้นสามารถส่ง GPS มาได้นะครับ ส่ง GPS เข้าที่ฮอตไลน์สภาได้เลยสภาเราจะรีบไปดำเนินการให้ถึงที่เลย
ใช่
ได้ครับผม
หรือจะให้ตามก็ได้นะ หมายถึงว่า
ทำไมมันกระตุกจังวะ
ถ้ารวมกันแล้วจะให้ตาม
ง่ายๆคือถ้าสมมติว่าเข้ามาแล้วรวมกันแล้วสามารถส่ง GPS ให้สภา เพื่อให้สภาเนี่ยไปติดตามไม่ให้หลุดเรื่องของการนับคะแนนได้หรือถ้ามีการปะทะกันแล้วอยากให้สภา
มันกระตุกจัง
ไม่หลุดในส่วนตรงนั้นอาจจะมองไปแล้วเอ๊ะมันยังไม่เห็นสภามาทั้งสองฝั่งเลยก็สามารถที่จะ
เมืองไม่ไหวปะเนี่ย
GPS เรียกสภาได้นะคะ
เมืองไหวปะเนี่ย
ในกรณีถ้าไม่สะดวกให้ติดตาม อย่างเช่นจะไปแบบวางแผนกันอะไรต่างๆ ในพื้นที่ที่เป็นส่วนตัว บอกได้นะครับ แจ้งได้สภาเรายินดีนะครับ
โอเคค่ะ
เมืองหน่วงว่ะไม่ไหวว่ะเธอเชี่ย
ขอเบอร์สำหรับแจ้ง score fight ของทั้งสองแก๊ง
สำหรับวันนี้
79839ครับ
วันนี้เป็น79ของฝั่ง
สิงโตใช่ไหม
ครับผม
โอเค
ฝั่งทองสุกวันนี้เป็นใครคะ
ครับ
75370ครับผม
โอเค
ครับ
แนะนำว่าแต่ละวันสามารถแจ้งทางสภาได้เลยนะคะ ว่าจะให้แจ้งสกอร์ที่ใคร
เมืองหน่วงจัด
เผื่อว่าสองคนนี้จะไม่มาในวันนั้นนะคะ
ใช่ครับ อัปเดตได้วันต่อวันเลยนะครับ
มีฮอตไลน์อยู่แจ้งฮอตไลน์หรือว่าแจ้งคนที่ติดต่อสภาที่ติดต่อไปส่วนตัวก็ได้ครับ อ่ะโอเค ครบถ้วนนะครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเงินนี่เอามาเดิมพัน
ไม่ใช่บักเอมาพูดแบบนี้ไม่ได้ฉันไม่ใช่คือความหวังค่ะทุกคน
เพราะมันมีเรื่องของสินทรัพย์ด้วย
ทุกคนคือความหวังค่ะอย่ามาพูดแบบว่าอย่างนั้นบ้าแล้วไม่ใช่
ใช่แต่ว่าวันจบก็คือต้องมาชำระให้ครบนะคะเพราะว่าเมื่อกี้คุยกันแล้วว่าจ่ายเลยเนาะไม่มีการเชื่อใดๆนะคะ ตามนั้นค่ะมีคำถามไหม
ไม่มีนะครับ
โอเคอ๋อเมื่อกี้มีนิดนึง กรณีเมื่อกี้ฝั่งเคียวสวยเนาะมีเกิดไฟแรกเสร็จแล้วแต่ว่ามีน้องที่ไม่ได้รู้เรื่องตรงนั้นนะคะแต่ว่ามีประกาศแล้วแต่น้องโดนฝั่งทองสุกอาจจะเข้าใจผิดว่าโอเค ยังสามารถที่จะไฟได้อยู่ถ้ามีการเรียกของไฟแรกแล้วอาจจะต้องหยุดก่อนนะคะแล้วก็หลังจากสภาคูลดาวให้เสร็จแล้วค่อยตีกันต่อนะอันนี้ฝาก เตือนไว้นิดนึงนะคะ ในกรณีต่อไป
จริงเหรอตึงเกินคืออะไร
การเรียกมีอะไรก็ให้มาที่สภาเลยเคียวสวยด้วยนะคะฝากกระชับเวลาด้วยนิดนึง
ได้ครับ
โอเคครับ
ได้ครับผม
ได้เลยโอเคเรียบร้อยค่ะ
ครูดาวก่อนเริ่มเอากี่นาที10 15เท่าไหร่ดี
10ก็พอครับ
โอเค
10เป็น10นะ เริ่มต้นที่ สามทุ่มครึ่งนะครับเริ่มปะทะกันได้ สามทุ่มสี่สิบ นะครับ
ครับผม
ขอให้เล่นกันให้สนุกครับ
ครับผมขอบคุณสภาครับ
ขอบคุณทั้งสองแก๊งครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่อ้วนยืนเนียนแล้วนะกระเป๋าเนี่ย
ไม่ได้ยืนเนียน
ใครดูของไฟ
เฮ้ยลิขสิทธิ์พี่ลิขสิทธิ์หนูบินนะหนูทำมาทั้งวันนี้หนูจบเลยนะ หนูงอนเลยนะนี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยออกไม่ได้
พี่เหวงบัตรแฟชั่นหนูยังไม่ครบเลยนะ
ก็บอกแล้วไง
นี่คุณเคืองฉันหรือเปล่าที่ฉันพาคุณไปบึ้มอ่ะ
ไม่
ไม่ใช่ไหม
เหวง
ว่าไงครับ
พี่ดาวผมไหมอ่ะ
พี่เหวงสวัสดีค่ะ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.